ไม่ใช่ไลฟ์ TikTok ไลฟ์สด TikTok
อ๋อเราไลฟ์สดอยู่
ถาม ไม่ใช่วัดโน่นเนี่ยเขารอไอ้เขาไลฟ์สดแล้วก็ชาวบ้านจะไปถามปัญหาธรรม
วัดรัฐ อ่า
เย็นๆท่านบัตรธรรม
แล้วเราเข้าไป
ให้วัดธรรมเข้าไปว่าเนี่ยไอ้ ดูไปแล้วผมTikTok แฟนผมถามว่าวิมุตติคืออะไรครับผมเนี่ยผมตอบด้วยสุภาพนะ
อืม
ใช่ไหมรู้แต่คุณพระแหละที่พูดตอบปัญหาธรรมอ่ะคนละเธอเนี่ยสุจิตาเนี่ยผมใช่ไหม มึงนี่ขยันเปลี่ยนชื่อมา ก่อกวนจริงๆนะนี่ผมไม่เคยเข้าไป ถามปัญหาธรรมวัดนี้เลยนะเข้าไปเจอปัญหาเลย นิโรธคืออะไรก็ตอบผมว่าคือสัตว์เดรัจฉาน มันไปทั่วไปหมดเลยเขาเห็นกันหมดอ่ะเพราะไลฟ์สด TikTok แล้วผมก็ ศึกษาถามทนายดู เนี่ยผมไม่มียันอะไรเลย
อืมเขาจำผิดคนหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวสิ ก็ ผมไม่เคยเข้าไปเลย เนี่ยเขาเจอเนี่ยมึงขยันเข้ามาก่อกวน คือว่าปัญหานี้นะ ผมรู้แล้ววัดเนี่ยเจ้าวาดกับ หลวงพ่อไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะ
อืม
ความเด็กหลานผมเช่ามาไม่ได้เรื่อง
อืม
เกิดอุบัติเหตุบ่อยผมบอกมึงอย่าใส่เลย
อืม
เหรียญน่ะ เขาว่า มันไม่รวยหรอกมึงทำมาหากินเถอะ
อืม
แล้วผมไปต่อต้านพวกวัตถุมงคลที่ขายในโลกโซเชียล
อืม
ที่นี่ วัดนี้เขาคงเขาไปหาสู่กันอยู่เขาอาจจะโกรธแค้น
อืม
ใช่ไหม ประมาณนี้ แล้วผมถามทนายว่าโอ้มัน ทำไม เรา
อืม
ใช่ไหม
อันนี้เขาไลฟ์สดของเขาประจำ
ไลฟ์สด แล้วมันขึ้นแล้วผมก็เลยตกใจผมรีบแคปเลยพอเขาคงจะรู้ตัวว่าผมเริ่มจะ แคปจะอะไรเนี่ยไต่เต้า
อืม
อะไรต่างๆเนี่ย
คือทำให้เราเสียหาย
เสียเอง
ตอนนี้เราก็เลยจะมา
ว่ามาเนี่ย
แจ้งความ
แล้วก็จะได้ทนายไป ขึ้นไปจังหวัดอุบลไปแล้วแต่ตามกฎหมายฝ่ายมอบอำนาจเข้าไป ประมาณนี้
ก็ถือโชว์หน่อย เดินขึ้นไปตามปกติไม่ต้องหันมามอง
เจ้าที่อยู่ไหมครับ แจ้งความ เนื้อสิทธิ์
หมิ่นประมาทหมิ่นประมาท
ของเรา ไม่เกิดตรงนั้นเราได้เต้น แกะมา คุณเลอะเทอะคุณเลอะเทอะ คุณเลอะเทอะเชิญติดตามเลยครับผม ในมือถือก็มี
อยากขอดูคลิปหน่อย
ตอนไลฟ์สดผมไม่ได้เอามือถือถ่ายเลย
แล้วก็ตอบสงสัยมีโทสะอะไรครับ แล้วผมถามแล้วผมพิมพ์ไปว่าเตโชเป็นเตโช เตโชคืออะไรนิโรธ เตโชคืออะไร นิโรธคืออะไร แล้วก็มาตอบผมนี่ไง ข้างล่าง คือสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็สุดท้ายก็มาตอบ แล้วก็หาว่าผม อะไรอ่ะเนี่ย แล้วก็ตอบสงสัยมีโทสะอะไรครับ
เขาก็ประเด็นกันแล้วว่าผมไปก่อกวนเขา
อืมก่อกวนตัว
เอาก่อกวนผมไม่ได้ ก่อกวนไม่ได้พูดอย่างนี้หรอก วิมุตติคืออะไรแล้วก็ครับผมใช่ไหมคำสุภาพ เขาก็ตอบ ปัญหาเป็นท่านแรก นะผมไม่ได้มาก่อกวนอะไรคำพูด
เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
มองกล้องนะครับมองกล้อง